สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมิ้นจะมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันเทคนิควิธีการดูแลบอนสีนะคะ ให้เขามีใบที่สวยงามลวดลายเด่นชัดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ซึ่งเขามีลักษณะใบที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเขาแทงหน่อแทงยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยใบของเขาก็จะใหญ่กว่าใบเดิมนั่นเองนะคะ วันนี้มิ้นมีเทคนิคดีๆที่จะมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ เพื่อนๆสำหรับการบำรุงดูแลบอนสีนะคะ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะเพื่อนๆมิ้นก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมาบำรุงใบบอนสีนะคะ เพื่อที่จะให้เขานั้นมีใบที่ใหญ่แล้วก็ กัดสีกัดลายได้เด่นชัดนั่นเองนะคะ โดยที่มิ้นจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ผสมกับ น้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ ซึ่งน้ำเปล่าในเนี้ยก็จะเป็นประมาณ1ลิตรได้นะคะ เทใส่เลยนะคะ อันนี้เราก็จะกะปริมาณเอานะคะเพื่อนๆ ตามความเหมาะสมนะคะ ในตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราสามารถฉีดพ่นได้ทั้งทางใบแล้วก็ทางดินนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะช่วยปรับความสมดุลให้ในดิน แล้วก็เพิ่มธาตุไนโตรเจนให้กับพืชได้ด้วยนะคะ และอีกทั้งเขาก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชได้เป็นถึง3เท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราฉีดตัวเนี้ยไปละ ก็จะทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ มิ้นก็จะฉีดตรงใต้ใบของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบอนสีอิเหนานะคะ มิ้นจะฉีดตรงใต้ใบของเขานะคะเพื่อนๆ ทำไมเราถึงฉีดตรงใต้ใบ เพราะว่าตรงใต้ใบเนี่ยเขาจะมี ปากใบพืชที่เยอะนั่นเองนะคะ ซึ่งปากใบพืชตัวนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆที่อยู่ตรงใต้ใบของบอนสีเนี่ยเขาก็จะได้รับประสิทธิภาพเยอะนั่นเองนะคะ ถามว่าแล้วทำไมปากใบพืชไม่ได้อยู่ข้างบนหรอ ก็คือปากใบพืชเนี่ยเขาจะมีทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างบนหรือว่าด้านล่างของใบพืชนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเยอะที่สุดตรงด้านล่างนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญเนี่ยปากใบพืชเขาจะเปิดในช่วงเช้านั่นเองนะคะเวลาเราลดไปแล้วเนี่ยเขาจะได้รับประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็จะฉีดไปเลยนะคะ ในการฉีดเนี่ยนอกจากที่จะทำให้ใบเขาใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆยังป้องกันมดป้องกันพวกเพลี้ยหรือว่าไรแดงได้ด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นบอนสีโบราณนะคะ เป็นบอนสีทับทิมนะคะ มินก็ไม่แน่ใจว่าทับทิมเม็ดเล็กหรือเปล่า เพราะว่าเราได้สั่งหัวเขามาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำเขาค้างอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเราพยายามที่จะเอาออกเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ใบของเขานั้นช้ำนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเร่งการเจริญเติบโตของบอนสีของเรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำเขามาลดใต้ดินนะคะ ก็จะช่วยปรับความสมดุลในดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชให้กับบอนสีของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาจะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดิน เพื่อให้บอนสีเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะช่วยเร่งรากนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะเร่งรากให้กับบอนสีให้เขามีการเจริญเติบโตสมบูรณ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนนะคะที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็สามารถนำมาลดใบของเขาได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีใบที่สวยงามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ